ครับ สวัสดีครับ รีวิว Aerox ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัว R Version นะครับ สีน้ำเงินเขียวนะครับผม ครับ รถคันนี้ก็ไมล์ เก้าพัน ปลายๆนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ รอยตอนจอดนะครับ ยางยังเหลือเต็ม ผ้าเบรกยังเหลือเต็มนะครับ เพราะว่ามันรถแค่ เก้าพัน กว่าโลเนาะ ครับ ภายในเอี่ยม ครับ เอี่ยมทุกจุดนะครับ แผงหม้อน้ำไม่ล้มนะครับ ไม่เคยชนนะครับผมคันนี้มีกุญแจครบทั้งหมดสองดอกนะครับ แล้วก็บุ๊ก BookService แล้วก็คู่มือมีให้ครบนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับผม รถทะเบียนพิจิตรนะครับไมล์ตอนนี้ เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ อาจจะมีเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ เพราะว่าเอามาวอร์มเครื่องแล้วก็นิดหน่อยครับผม ลองฟังเสียงรีวิวนะครับ นิ่มๆเลยนะครับ สตาร์ทแล้วนะฮะ ไม่มีเสียงสั่นไม่ดัง ไม่มีเฟืองท้ายหอนอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ รถเดิมๆสดๆเลยครับจบการรีวิวนะครับ